สาวโพสต์ประกาศตามหาสุนัขหายกลายเป็นไวรัลอวดหุ่นแซ่บจนคนงง จะสื่ออะไรกันแน่ สรุปรางวัลจริงๆคืออะไร เว็บไซต์ Mirror Media นะคะได้รายงานประกาศตามหาสุนัขหายของสาวแซ่บรายหนึ่งค่ะ ซึ่งเรื่องของเธอกลายมาเป็นที่พูดถึงสนั่นบนโลกออนไลน์ของจีนหลังสไตล์การทำคลิปของสาวคนนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่ารางวัลจริงๆที่จะเสนอให้คืออะไรกันแน่จากคลิปเผยให้เห็นหญิงสาวที่สวมชุดเซ็กซี่กำลังออกลีลาเคลื่อนไหวร่างกายในแบบยั่วยวนพร้อมโพสท่าล่อใจหนุ่มแต่บริเวณใบหน้ากลับถูกแทนที่ด้วยภาพของสุนัขพร้อมติดประกาศตามหาลูกสุนัขสีขาวน้ำตาลอายุสามเดือนซึ่งหายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาโดยยังลงเบอร์โทรติดต่อไว้อีกด้วยสำหรับผู้ที่เจอสุนัขดังกล่าวสาวแซ่บสัญญาว่าจะให้รางวัลเป็นเงิน ห้าพัน หยวนหรือราว สองหมื่นสี่พัน บาทอย่างไรก็ตามหลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้เกิดการถกเถียงในหมู่ชาวเน็ตบางมองว่าคลิปดังกล่าวคล้ายกับเป็นหนังโป๊ขนาดสั้นมากกว่าจะเป็นคลิปประกาศสุนัขหายหลายคนยอมรับว่าถึงกับอึ้งไม่รู้ว่าหญิงสาวต้องการตามหาสุนัขจริงๆหรือมีความในแอบแฝงชาวเน็ตบางคนถึงกับโพสต์ว่าเธออยากใช้ร่างกายเป็นรางวัลเหรอและหมาหุ่นดีจังนอกจากนี้ยังมีคนที่อดสงสัยไม่ได้ว่าจริงๆแล้วหญิงสาวกำลังโฆษณาแฝงโดยใช้ประกาศตามหาสุนัขมาบังหน้าหรือเปล่าแต่สุดท้ายเหมือนว่าวิธีการดึงดูดความสนใจของเธอจะได้ผลเมื่อต่อมาสาวรายนี้ได้ลงคลิปอัปเดตเจอสุนัขที่ตามหาแล้วพร้อมเปิดหน้าให้ดูแบบชัดๆและยังทำคลิปเต้นโดยมีเจ้าตูบอยู่ในเฟรมหลังจากนั้นด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ